หลังจากที่พรรคเราได้เปิด ตัวท่านพงศพัฒน์นะครับเราได้ดำเนินนโยบายหาเสียงด้วย ความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับนำเสนอนโยบายดีๆสู่พี่น้องประชาชน แต่ไม่กี่วันมานี้นะครับท่านจะสังเกตเห็นว่าในหนังสือพิมพ์ก็ดีหรือโลกออนไลน์ก็ดีก็มีภาพ นักร้องนักแสดงแล้วก็นักกีฬานะครับที่ได้มีการตัดต่อนะครับนำหมายเลขเบอร์9นะไปแปะอยู่กับ ภาพของ ศิลปินทั้งหลายนะครับซึ่งผมขอเรียน กับสื่อมวลชนผ่านไปยังพี่น้องประชาชนนะครับว่าทางพรรคเอง ขอปฏิเสธนะครับแล้วก็พรรคเองนั้นไม่มีส่วนรู้เห็น ในเรื่องของการตัดต่อภาพดังกล่าว ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นเกิดความไขว้เขว แล้วก็ไม่สบายใจถึงอย่างไรก็ดีครับถึงแม้ว่าทางพรรคเองนั้น ไม่รู้ไม่เห็นแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ทำภาพตัดต่อแบบนี้ออกมานะครับแต่อย่างไรก็ตาม3ท่านที่ปรากฏอยู่ในสื่อนั้นก็ได้รับความเสียหายทางพรรคเองก็รู้สึกเสียใจนะครับแล้วก็ฝากขอโทษ ไปยังศิลปินทั้ง3ท่านด้วยนะครับที่อาจจะทำให้ได้รับผลกระทบกับเรื่องดังกล่าวนะครับซึ่งเหลืออีกเพียงแค่10กว่าวันเองนะครับทางพรรคเองก็ยังดำเนินนโยบายที่จะหาเสียงด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับและเสนอนโยบายดีๆกับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฝากนะครับบอกไปยัง ท่านศิลปินด้วยรวมทั้งแฟนคลับของทั้ง3ท่านด้วยนะครับว่าทางพรรคเองนั้นไม่ได้เป็นผู้กระทำภาพดังกล่าวนะครับแล้วก็ฝากขอโทษนะครับที่ทำให้ทั้ง3ท่านนั้นได้รับผลกระทบแบบนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็หวังว่าในช่วง10กว่าวันนี้เหตุการณ์แบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็หวังว่าเราทุกคนก็จะหาเสียงด้วยความสร้างสรรค์นะครับส่วนเรื่อง